เรียบร้อย นี่ครับ โอเค ครับสวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้นะครับผมอาจารย์อรัญนะครับ จะมานำเสนอนะครับพ่วงข้าง นะครับที่ติดกับรถ 110i ใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ใหม่ๆเลย นะ นี่แหละครับรถรุ่นใหม่ปี 2021 ก็คือ เวฟ 110i นะครับตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับหน้าดิจิตอลสตาร์ทมือด้วยรีโมท นะครับตัวนี้มี กันขโมยด้วยนะครับ เรามาดูพ่วงข้างกันครับนะพ่วงข้างของเราก็ขนาดนี้ ก็คือขนาดไซส์จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้ไซส์ใหญ่นะครับนะครับขี่นิ่งนะครับสบายสบายเลย นี่มีหลังคาพร้อมหลังคาจัมโบ้หลังคาชุดนี้นะครับที่ผมจัดทำ ส่งขายนะครับเป็นกล่องนะครับนะ ก็คือความกว้าง 50 เซนความยาว 180 เซน ตัวนี้วางไว้อยู่ในราคา 2,200 บาทมีเสาพร้อมนะครับ เพราะนั้นจัดซื้อไปประกอบเองได้เลยนะครับ พ่วงข้างของเราก็มีหลายขนาดหลายแบบหลายแนวนะครับไม่ประจำนะครับแล้วแต่ใครจะชอบไซส์ไหนเราจะเป็นผู้ที่ออกแบบให้ใหม่ๆเสมอนะครับนี่ วันนี้ผมก็จัดทำให้เขาอย่างเต็มที่ นะครับนี่ นะสวยหรือไม่สวยก็ทุกท่านก็ดูเอานะครับนะ อีกทั้ง FC ใหม่ FC เพิ่งเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นะฮะผมก็จะอัปเดตรถพ่วงนะครับให้ทุกท่านได้ดูกันเสมอๆ ตัวนี้หลังคานะครับจะถอดได้2ชั้นนะครับนะถอดได้2ชั้นเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับนะถอดได้2ชั้นถอดออกได้ง่ายๆ นะครับไม่ยากนะอันนี้ตัวพ่วงนะครับก็คือมีความกว้างนะครับ70เซนความกว้างที่ใส่ของนะครับนะระหว่างที่ใส่ของเนี่ย70เซนใหญ่มากนะครับคันนี้ใหญ่มากนะครับนะแล้วก็มี ความยาวก็120ยาวเยอะเลยอันนี้เขาไปขายของนะครับอยู่ที่ จะเอาไปบุรีรัมย์นะ มีแม็กพร้อมนะครับ ล้อแม็กพร้อมนะแล้วก็มีสปริง นี่ รถรุ่นนี้รุ่นสปริงนะครับแล้วแต่ถ้ามาที่นี่ผมจะเน้นให้ใช้สปริงนะครับเพราะว่าเป็นการใช้งานที่ ยาวนานไม่ต้องปรับแต่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปถอดดูกันว่าถอดได้อย่างไร แป๊บเดียวครับ ครับเดี๋ยวเราไปถอดดูนะครับนะถอดแยกรถนะครับถอดเร็วนะครับถอดเร็ว ดูเลย เอาขาตั้งลงก่อนนะครับ นี่ ลงแล้วเราก็ขยับดึงขึ้นนิดๆนะครับเพราะว่าโชคมันจะหย่อน โชคมันจะหย่อนลงมาได้เอาละ หนึ่งขาล็อกให้แน่นหน่อยนะครับนี่ แล้วก็ดึงสายไฟตรงนี้นะครับนี่สายไฟนี่เราดึงออกเลยสายไฟที่ไปฝั่งทางนู้นนะครับ นะแล้วก็มีขาตั้งข้างหน้านี่ ขาตั้งข้างหน้ายกนิดนึงครับเพราะว่าโชคมันจมอยู่นี่ ยกนิดนึงโอเคแข็งแรงทีนี้นะครับแล้วเราก็ถอดออกเลยถอดชุดหลังออก สลักหลัง ถอดตรงไหนออกก่อนก็ได้นะครับเวลาถอดนะครับแต่เวลาใส่เราต้องใส่ข้างหน้าก่อนนี่ นะครับเราก็ดึงออกง่ายๆเลยนะครับนี่ นะครับแล้วเราก็จับข้างหน้าเนี่ยหันนิดนึงให้ข้างหน้ามันหลุดนะครับแล้วเราก็ดึงออกนะครับกดนี่นี่ออกแล้วครับนี่ออกแล้วออกง่ายๆนะครับถอดคนเดียวนะครับถอดคนเดียว ถอดคนเดียว เรียบร้อย ครับเดี๋ยวเราไปถอดหลังคานะครับหลังคาเราถอดได้2ตอนนะครับแต่ต้องมีอย่างน้อย2คนนะครับอย่างน้อย2คนถอดนะครับหลังคาจะมีขันน็อตนะครับขันน็อตล็อกไว้นะครับ นี่ละขันน็อตล็อกไว้เอาคลายน็อต นะครับคลายน็อตออกเลย นี่คลายน็อตออกสักหน่อยหนึ่ง ไปฝั่งทางโน้น นี่ นะครับหลังคาของเราก็เบาๆนะครับนี่ ถอดชุดบนออกก่อน เอาละ ดันขึ้น ดันขึ้นไป ดันเสมอกัน ไม่ขึ้นไม่ทันเด้นี่ลงเอาดันขึ้นเอาดันขึ้น ดันขึ้นดันขึ้นไม่ต้องโยก นั่นละ ไป แข็งลงนี่ โอเควางไว้ตรงนี้ นะ แล้วเราก็ถอดเสา ออกได้นะครับ นี่ ปึ๊บเลย ถอดเสาออก ถอดเสาออก โอเคนะครับนี่ วิธีการถอดพ่วงถอดหลังคาพ่วงนะครับเดี๋ยวเรามาใส่รถกัน นะครับเอามาใส่รถ ให้เอารถมาใส่แล้วก็วิ่งตัวเปล่าๆได้เลยโอเค ครับเดี๋ยวเราไปกลับพ่วงนะครับ เพื่อที่จะใส่ นะฮะ วิธีกลับพ่วงข้างหรือหันพ่วงข้างนะครับ นี่รถหนักนะครับรถหนักปึ๊บนะครับเข็น เพื่อเข็นแล้วครับนี่ หันอย่างนี้เลยครับ นี่เรียบร้อยของเรานะครับพ่วงข้างจัมโบ้นะครับพ่วงข้างจัมโบ้ นะครับน่าฝาท้ายก็แบบ นะไม่มีโซ่นะครับฝาท้ายไม่มีโซ่นะครับนี่มีที่พักนะอันนี้ก็สั่งพิเศษเต็มที่นะครับผมก็จัดให้นะ มาถึงที่นี่นะครับผมจัดให้แบบเต็มที่นะครับเต็มที่ว่ากันไปเลยนะครับนะราคาไม่ต้องห่วงขอให้งานของเราออกไปดีก็แล้วกันให้ถูกใจ FC นะครับนะ ติดตั้งกับรถเวฟ 110i ปี 2021 นะครับนะครบถ้วนตัวนี้ติดตั้งได้สวยงามนะฮะสวยจริงๆรถคันนี้สตาร์ทด้วยรีโมทด้วยโอ้โห เอาละครับนะวันนี้คิดเป็นทำได้นะครับก็ขอ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับหากทำไปแล้ว FC ยังไม่ได้เข้าใจก็ติดต่อสอบถามนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราไปเอารถนะครับมาใส่นะครับนะมาดูวิธีการใส่นะครับใส่เร็วถอดสะดวกของเราอย่างนี้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่ว่าก็ยังใส่ได้นะครับใส่ได้ง่ายครับเรามาก็ใส่ข้างหน้าก่อนนะครับนะเยื่อนรถให้ดีนะครับให้ดีนะครับเราต้องข่มรถก่อน ข่มรถไปก่อนนะครับ นะข่มรถเลยแล้วก็หันข้างหน้ามานะครับใส่เบียดมาค่อยๆใส่นะครับใส่ข้างหน้าก่อนนะครับ ใส่ข้างหน้าก่อนขยับนิดๆนะครับนี่ใส่ข้างหน้าเลยครับ นี่ใส่ได้แล้วข้างหน้าก็จะเป็นสลักสั้นนะครับสลักสั้นจะทำให้ นี่ครับข้างหน้าใส่ขาไว้ก่อนแล้วเราลงมานะครับลงมาแต่งข้างหลังนะครับแต่งข้างหลังนะครับนี่เข้าแล้วครับนี่ ขยับข้างหลังนิดเดียวครับเข้าแล้ว นะครับเข้าแล้วเราก็ใส่ตามลำดับ ใส่ตรงกลางใส่หลังก็ได้นะครับใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยใส่แล้วก็พัดข้างหน้าลงโอเคครับเรียบร้อย แล้วก็เอาขาตั้งขึ้นเลยครับเดี๋ยวเราไปขี่ เอาไปเที่ยวเอาไปขายของ เอาไปรับจ้างบรรทุกคนเอาไปให้คนเอาไปส่งคนแก่ไปโรงพยาบาลส่งนักเรียนไปโรงเรียนโอ้ได้หลายอย่างครับนะแค่ในราคาคันนี้นะครับราคาคันนี้ นะครับ 10,000 เศษๆโอเคมีไฟให้ด้วยนะครับ 10,000 นิดๆนี่ นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองไปขี่ดูครับ ครับก็เอาขึ้นรถเสร็จเรียบร้อย